ปราง กัญญ์ณรัณ สวยโสดหน้าสดไม่ตกใจ ตรงปกเป๊ะ เป็นอีกหนึ่งสาวโสดของวงการบันเทิง ที่ตอนนี้ฮอตมากๆสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ รั้งตำแหน่งขวัญใจของหนุ่มๆในชั่วโมงนี้ไปแล้ว ก่อนหน้านี้ปรางทำหัวใจของแฟนคลับละลายไปหมดกับภาพหน้าสดในลุคสุดชิล จับไมค์ซ้อมร้องเพลง เรียกว่าสวยสะกดตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยทีเดียว ล่าสุดปรางมาทำให้หัวใจเต้นแรงอีกแล้วกับลุคสดใสน่ารักท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติ บอกเลยว่าแต่ละช็อตสวยเหลือเกิน งานนี้แฟนๆตามมากดไลค์รัวๆให้แทบไม่ทัน และจากภาพเซตนี้ หลายคนที่ได้เห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ปรางหน้าสดไม่ตกใจตรงกับคอนเซปต์ที่เธอเคยประกาศไว้จริงๆเลยจ้า หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ